หลิง-ออม-ลีน่าหมิวแทนญดา นำทีมซีรีส์ยูริฟินสนั่นตึกเตย มาถูกทางแล้วล่ะค่ะสำหรับวิกสามพระรามสี่ที่ตัดสินใจเสิร์ฟความสนุกแบบต่อเนื่องกับผลงานซีรีส์ Sapphic แถมแต่ละคู่เคมีใจฟูทำเอาฟินกันสนั่นตึกเตย เริ่มจากคู่ของหลิงหลิงควองและออมกรณ์ภัสจับคู่กันดังเป็นพลุแตกในเรื่องใจซ่อนรัก ก่อนจะส่งไม้ต่อกับเพียงเธอ OnlyYouTheSeries ซึ่งการพบกันครั้งนี้ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง กระแสฟินกระหึ่มทั่วโลก ต่อกันด้วยคู่ของลีน่าลลินาและหมิวนัชชา เมื่อทางสถานีจับคู่ลงซีรีส์เรื่องใหม่ รักสุดท้าย MySafeZone พร้อมมอบความสนุก ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้แล้ว และปังกันต่อกับคู่ใหม่ป้ายแดง แทนดวงแก้วกับญดานริญญา ในซีรีส์ PlayPark รักไม่คาดฝัน ซึ่งระหว่างนี้แฟนๆ ก็เช็คชื่อเตรียมเข้าด้อมแทนญดารอกันไว้ก่อนได้เลย ลงจอตอนไหนยังไงก็เปรี้ยง ปิดท้ายกับอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ล่าสุดของทางสถานี เตรียมเปิดตัวคู่ยูริคู่ใหม่ และมีการปล่อยภาพเบื้องหลังให้ได้ดูกันแล้ว ซึ่งแม้จะยังไม่ยืนยันชัดเจนว่าเป็นใคร แต่ก็ไม่น่าพลิกโผเคาะที่อุ้มอิสยาและแบมสรารี